ครับก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเรื่องของกฎของเดการ์ตนะครับ ก็ จากโจทย์นะครับ ก็จงหาจำนวนรากในช่วงที่กำหนดของสมการต่อไปนี้ ก็คือ 5x กำลัง3ลบด้วย 9x บวกด้วย2เท่ากับ0นะครับ โดยที่เราจะพิจารณา0 0 1 แล้วก็1 2นะครับ ก็เราก็จะให้ fx เนี่ย เท่ากับโจทย์เลยนะครับ ก็คือ 5x กำลัง3ลบ 9x แล้วก็บวก2นะครับ ก็เมื่อเราพิจารณานะครับ เราเห็นไหมครับว่าด้านหน้า x เนี่ยเป็นบวก ต่อไปก็คือลบ แล้วต่อไปก็คือบวก มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายของลำดับชุดสัมประสิทธิ์ของ fx เนี่ยทั้งหมด2ครั้งนะครับ ก็ นี้เปลี่ยนเป็นนี้ก็คือจากบวกเปลี่ยนเป็นลบเนี่ย1ครั้ง แล้วก็จากลบเปลี่ยนเป็นบวกเนี่ยอีก1ครั้ง ก็แสดงว่าเป็น2ครั้งนั่นเองครับ นั่นก็คือ fx นะครับ จะมีจำนวนรากจริงบวก2ราก หรือไม่ก็ไม่มีเลย ก็หลังจากนั้นนะครับ เราเนี่ยจะพิจารณา f ของลบ x ก่อนนะครับ ก็จะแทนค่าลบ x เนี่ยลงไปในสมการข้างต้นเลยนะครับ ก็ เมื่อสัมประสิทธิ์เนี่ยเป็นเลขคี่ พอเราแทนเป็นลบ x มันก็จะได้เป็นลบ 5x กำลัง3นะครับ จากนั้นนะครับ จาก ลบ 9x เนี่ยเราแทนเป็นลบ x ก็จะกลายเป็นบวก 9x นั่นเองครับ แล้วก็2ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มันจะ เมื่อเราพิจารณาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนเครื่องหมายของลำดับชุดสัมประสิทธิ์ของ f ลบ x เนี่ย แค่ครั้งเดียวก็คือจากลบเนี่ยกลายมาเป็นบวกเห็นไหมครับ อันนี้บวกไปเป็นบวกเนี่ยคือเครื่องหมายเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าที่เราคิดก็คือจากลบเป็นบวก แค่1ครั้ง จากนั้นนะครับ นั่นก็คือ fx เนี่ย มีจำนวนจริง มีจำนวนรากจริงลบเนี่ย1ราก ดังนั้น fx มีรากจริงบวก2รากและรากจริงลบ1รากนั่นเองครับ ก็เราจะมาหาจำนวนรากจริงของ fx ที่มีมากกว่า1นะครับ เพราะว่าจากโจทย์เนี่ย คือเขาให้มาก็คือ0 1 แล้วก็1 2นะครับ เมื่อเราหาค่าที่มีมากกว่า1เนี่ย เห็นไหมครับว่า1มันจะอยู่ใน ทั้ง2ชุด ถ้าสมมุติ ซึ่งมันจะได้ มันจะง่ายกว่านะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ ผมก็ทดไว้เรียบร้อยแล้วครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็ คือเราสังเกตเห็นไหมครับว่า มีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งครั้ง นั่นก็คือจาก ข้างหน้าเป็นบวก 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 แล้วก็ตรงนี้เป็นลบนะครับ ก็แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากบวกเป็นลบ แค่หนึ่งครั้ง แสดงว่าอะไร เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายของ fx เนี่ยหนึ่งครั้ง แสดงและ f1 เนี่ย เมื่อเราแทน x เป็น1ในโจทย์นะครับ มันจะไม่เท่ากับ0มันจะดังนั้นรากของ fx ที่มีมากกว่า1เนี่ย จะมีอยู่1รากนะครับ แล้วก็ จะอยู่ในช่วง0 1 1ราก ก็คือ ช่วงนี้นะครับ มันจะมีในช่วงนี้1ราก ก็สรุปเลยนะครับ ก็ รากของ fx ที่มีมากกว่า1เนี่ย จะมีอยู่1ราก ก็คือมากกว่า1ก็คือช่วงนี้นะครับ1ราก แล้วก็ อยู่ในช่วง0 1อีก1ราก ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเขียน รากของ fx นะครับ จะมี3รากด้วยกันนั่นเองครับ ก็คือ รากของ fx ที่มากกว่า1ก็คือ1ราก แล้วก็ช่วง0 1 1ราก แล้วก็อีกรากหนึ่งเป็น รากลบนะครับ ก็คืออันนี้นั่นเองครับ และจำนวนและรากจริงลบ1รากนะครับ ก็ รากของ fx ที่มากกว่า1และอยู่ในช่วง0 1ก็จะมีอย่างละ1รากนะครับ ก็ กฎของเดการ์ตก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณครับ